สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียวันที่สิบสอง เอ่อ มกราคมหกสิบเจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อเช้านี้พ่อใหญ่มาอัน อัน เอาหัวอาหารให้ปลาแม่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นยางมานี่ล่ะ เสียงห้องน้ำเชียนึกว่าเป็นอีหยัง งูค่ะท่านผู้ชมงูสิงตัวใหญ่ใหญ่พ่อใหญ่ว่า ลองไปมือว่านนี่ คนก็มาเล่นอยู่นี่เด้อค่ะท่านผู้ชม มันสุ่มค่ะ โอ้ยบอกพริกมีไงแม่ เขาโคตรกำลังงามค่ะท่านผู้ชม ปาดสูงอีหลีเนาะ สองคนยืนต่อกันพุ่นเนาะเถา หลังบ้านจาก จากตะกี้ทอกันเนาะค่ะท่านผู้ชมถมสูง ยังล่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
กินท่านใดๆแล้วครับผมเป็นไข่อยู่มาสำรวจบักม่วง
โอ้บักม่วงสามฤดู
เนียน
เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเสียสีผ้าไปตามแนวทางเลขของแม่มะลิเนาะ
ครับ
ค่ะโค้งสุดท้ายค่ะเลขมาครบล่างแม่งวดว่าหันกับแปดเก้าตรงๆเนาะ
ครับผม
ค่ะแม่เพิ่นเฮ็ดแต่เลขล่างนะคะบ่ถนัดเลขบนเอาเอาสิล่มดิบัดนี้
อืม
ปาด
กินเลยครับ
ใช้ดูเจ้านางลงดูซ้ำหนาเจ้าบ่
อืม <laughs>
เว้ยเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
จำบ่ อืม
แต่ว่าอีกจักหน่อยเนาะเฒ่าเนาะ มันยังค่อยสิเฮิมไหม
จักหน่อย
แบบว่าเออเออมันมันจะ
ท่านได้เขาแกนอยู่
แซ่บแซ่บ
คือว่า เป็น แซงแรกของฤดูเขาเนาะ
บ่อยนั่นแม่เฒ่าทั้งในอีกแม่ แม่เฒ่าก้มลง พูดน่ะเป็นปุ่มอยู่
โอ้เป็นพวงเลย
โอ้ยสิแม่นอย่าเกิดคักเนาะ
มาเด้อมากินหมักสม นี่อีกนี่อีกนี่ยังเสียคือสิหวานกรอบดีเนาะพี่น้อง
เอาไปฝากกันพี่น้องอยู่โรงงาน
นี่ก็เรื่องหวานกรอบนี่โอ้ยกระดึกนี่ละ
กาดึก
จำ
กาดึกเก่ามาเสียค่ะท่านผู้ชม นี่สิบ่บอนบ่ค่อยสมที่เถามันแสบเนาะ
อืม
บักม่วงสามฤดูค่ะท่านผู้ชม
แมน
ค่ะ
มันอม หวานจักหน่อยอยู่
เนาะ
ครับ
อมหวานค่ะท่านผู้ชม
น้ำเชี่ยก็อยากถ่ายรูปกับหมักม่วงน้ำครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ
เลือดตัวเนาะค่ะท่านผู้ชมจะเกิดอีหยัง
โอ้
ป๊าดงามค่ะเนาะ
ม่วง ครับ เป็นไง
หอม
หมักม่วง ฤดูแรกของปีเลยครับผมมาแล้ว สามฤดู
ค่ะงามค่ะค่ะ
ครับ
มาเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอา เอาค่ะท่านผู้ชมบักม่วง พาพี่น้องมาเบิ่งบักม่วง เอาพ่อใหญ่ขึ้นนี่ตัวนี้ก็ย้อนแม่นแปลนหม่องนี่ ย่างมาซ้ำนี่ก็มีไอ้เนาะค่ะท่านผู้ชม โอ้พ่อใหญ่สิขึ้นนี่ นี่
งูสิงบ่ล่ะ
มันยัง <laughs> บักมี่เพิ่นกำลังสิงามอีกโอ้ยเบิ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชม
โอ้มักมีงูลงโค้งสิ
บักมี่นี่สิในใหญ่คักที่เฒ่านี่
อืมไป
ผักแป้น ผักแป้นตัดไปแล้วชุดหนึ่ง
กุ้ยช่าย
อืมหน้าแล้งนี่สิพากันเคลียร์เถียงนาค่ะท่านผู้ชมสิเฮ็ดให้มันแปลน หน้าแล้งจักหน่อย เนาะ
ครับ
เอามาเบิ่งตัวเลขกันนะค่ะท่านผู้ชม ขอบพระคุณนั่น แม่เพิ่นเนาะค่ะ แม่มะลิค่ะ อาจารย์ของเก่ามาเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชมแม่มะลินี่เนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม นี่มาครบร่างแม่เพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นบ่ประกบหมดค่ะท่านผู้ชม รู้สึกว่าเพิ่นมักสี่กับห้า สี่กับห้า ประกบมันก็บ่เข้าเนาะ
ครับ
ค่ะ มาครบร่างเพิ่นค่ะ เอา นี่เป็นโค้งเอ่อสุดท้ายเพิ่นเนาะ
ครับ
นี่คือชุดเต็มแม่ค่ะท่านผู้ชม
มาครบล่างเบิ่งไว้ครับพี่น้อง
ค่ะมาครบล่างค่ะ สามสี่ห้าหกเจ็ดเนาะ
ครับ
แม่ประกบคู่ไว้ก็คือเจ็ดคู่ กลับด้วยค่ะล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้อง สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสี่ห้าสี่หกและสี่เจ็ดค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะมาดูโค้งสุดท้ายค่ะ โค้งสุดท้ายแม่เพิ่น อ่าดึงจากนี่มาเด่นสี่กับหาได้เถา
ครับกลายเป็นเด่นสี่กับห้าครับผม
ค่ะแม่เพิ่นก็ยังเน้น อ่า สี่ห้าห้าสี่
ครับ
สามห้าห้าสาม
แม่น
ค่ะ คือเก่าแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอาสามสี่มา
ครับ
ถ้าพี่น้องมักสี่เจ็ดก็เอาได้เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ เอ่อตัวกันนี่แม่เพิ่นมักเลขเด่นของพี่ประกาย ค่ะหนึ่งกับสอง
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม หนึ่งกับสอง ตัวเด่น ประกบพี่ประกายห้าหนึ่งและห้าสอง เพิ่นมักเลขเด่นค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เลขเด่นของพี่ประกายน่าจะเป็นสองเนาะ สองกับหนึ่งเพิ่นดึงมา
แม่นสองกับหนึ่ง
ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าของพี่ประกายเพิ่นก็เดินดีเนาะ
ครับ
ค่ะก็มีหลุดแน่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอา น้ำเชี่ยสิให้พี่น้องเทียบเบื้องเลขลางเนาะ
ครับ
ค่ะหลายสำนักหลายอาจารย์ อ่าพี่น้องก็เอามาเบิ่งแล้วก็ตัวใดมันชนกันก็จะคอยจัดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะคันบ่ลงคันยามมันเข้าก็สิมาเว้าหลังเลขออกแล้วพี่น้องก็ว่าให้เนาะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าคันลงหลายก็เกรงใจ เอฟ ซี อีกจักจะเอาจังไดค่ะท่านผู้ชมสรุปว่า ลงไปเลยเนาะพี่น้อง ค่ะ เอ่องวดว่าหันนี่แอดลาเด่นเพิ่นก็เข้าแปดเก้าเนาะ
ครับ
แม่มะลิเพิ่นก็เข้าแปดเก้าค่ะท่านผู้ชมมาครบล่าง
แม่นถ้าจับหมด
แต่ว่าตัวประกบบ่เข้าเนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะ แอดลาเด่นพี่น้องก็เห็นเพิ่นเข้าแปดเก้าแม่มะลิก็เข้าแปดเก้าค่ะ
มาครบล่างเพิ่นเขา
แม่นมางวดนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมบ้านเพิ่นสิส้นกันบ่แม่เน้นมาเอ่อนี่เด้อเฒ่านี่ของแม่มะลิเนาะ
แม่น
ชนกันอยู่สามคู่เนาะสามห้าสามเจ็ดและสามแปดเอ้ยบ่แม่นสามห้าสามเจ็ด
สามเจ็ด
สี่เจ็ด
สี่หก
สี่หกค่ะ เอาแม่มาเด่นก็คือหาสามส้นแอดละเด่นอยู่หาสามอยู่
ตัวเดียวเด้อครับผม
ตัวเดียวหาสามนี่ก็ดังนี่เถอะหาสามเก้าสองเก้าสามนี่ดังหาสองเก้าสองเก้าสามดัง
แม่น
ค่ะอยู่ในตอนนี้ ตอนนี้หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดกำลังสิดังอีกค่ะลักหนึ่งโอ้จักสิมาตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
อยากพา เอฟ ซี น้ำเชียถือทุกงวดเด้สามตัวตรงๆสองตัวตรงๆบนล่าง เอาค่ะท่านผู้ชมเอ่อมืดครึ้มจักหน่อยเนาะมันนั่นบ่ฟอยโฟกัสค่ะมันแดดค่ะ
ครับแดดสลัวสลัว
แม่นค่ะ
ครับมันฝนสิตกครับพี่น้อง
จักอีหยังเนาะเฒ่า
ครับอากาศเปลี่ยนแปลง
อืมเฮ็ดให้คนเป็นไข้รักษาสุขภาพเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเอ่อพี่น้องเลขของเจในตลาดรอน้ำเชียอย่างเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นโทรมาถามหลายว่าอ่าเลขเจในตลาดปล่อยแล้วบ่ฮือบ่ทันได้ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมบ่ทันได้ได้เพิ่นทันได้ให้มาเพิ่นสิให้วันที่สิบห้า สิบหกพุ่นล่ะค่ะ
ครับ
สิบห้า สิบหกพุ่นล่ะคันได้มาน้ำเชียก็สิมาลงให้พี่น้องเนาะ
ครับผม
ค่ะเอ่อตอนนี้บ่ทันได้ได้ เอฟ ซี เพิ่นโทรมาลงแล้วบ่ได้แล้วบ่คือเห็นเขาเจ้าลงผู้ใดลงค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่รู้คือกันเด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเอ่อพี่น้องก็อย่าไปเสียเด้อค่ะเพราะว่าคันคันสิเอาเลขแม่คเกในตลาดน่ะนะ
อ่าครับผมเพิ่นอาจจะมีแม่ค้าอื่นก็บ่รู้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นของน้ำเชี่ยนี่ท่านได้ลงครับผมท่านได้มา
อืม ค่ะ ถ้าเป็นของน้ำเชี่ยนี่อันบ่ทันได้มาบ่ทันได้ลงเด้อพี่น้องแบบว่าอย่าอย่าหลงเสียเด้อคันสมมุติว่าพี่น้องเกาะติดแม่ค้าเจในตลาดของน้ำเชี่ยนั่นค่ะ
ครับผม ครับ
คันถ้าเป็นหม่องอื่นแม่ค้าก็บ่รู้คือกันเนาะมันก็หลายแม่ค้าค่ะอันเฮ็ดให้ เอฟ ซี เพิ่นโทรมาถามหลายค่ะยังยังบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมบางเที่ยเพิ่นก็ปล่อยกระแสไปเนาะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าน้ำเชี่ยบ่รู้ดอกค่ะ เอฟ ซี เพิ่นเว้าให้ฟังค่ะ นั่นท่านใดๆน้ำเชียก็แจ้งตลอดทุกคลิปอยู่ดิค่ะ
แม่นพี่น้องถ้าติดตามน้ำเชียจะบ่ได้มาคอมเมนต์มาถามสิได้อครับผมเพราะว่ามีแต่น้ำเชียผู้เดียวครับผมที่ไปคุยกับแม่ค้าได้
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่นเจ
อันที่ว่าหันเพิ่นให้แปดเก้าเก้าแปดลางเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมท่านใดๆค่ะถ้าน้ำเชี่ยคันใดก็บ่มีปัญหาค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยนี่ลงปั๊บเลยค่ะคันใดมาเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้คืนนี้เจอกันแม่อ้อยเพิ่นสิมาย้ำเลขลางให้เด้อค่ะท่านผู้ชมก็ติดแม่อ้อยไว้มื้อเช้านี้เพิ่นว่าให้ข่อยแม่เฒ่าแม่อ้อยแม่
อ่า
เพิ่นว่า ปีที่แล้วโทรหาน้ำเชียโทรแล้วโทรอีกเพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชม อยากให้ เอฟ ซี กับน้ำเชียถือค่ะ เกาะติดไว้เลยเพิ่นว่า <laughs> ขอบคุณแม่อ้อยเด้อค่ะ เอาคืนนี้เจอกันค่ะท่านผู้ชม เลขแม่ค่ะก็รอน้ำเชียก่อนคันใดมากก็จะลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ